เรื่องของชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่ประกาศว่าไม่โสดแล้วเหมือนกัน
น่ารัก ค่ะ ใช่น้องชินชินวุฒค่ะตอนนี้ก็เขาเรียกว่าพูดเต็มปากนะคะว่าตอนนี้ผมไม่โสดแล้วครับนะคะตอนนี้ก็ประกาศตัวเองแล้วนะคะว่าตอนนี้นะคะคบกับน้องที่มีอักษรชื่อย่อว่าตัว เอ คือไม่ยอมบอกว่าชื่ออะไรนะคะก็กลัวน้องเขาจะเขินเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะอยู่ปีหนึ่งเองนะคะห่างกันห้าปีแต่คิดว่าเรื่องอายุไม่น่าจะสำคัญอ่ะลองไปฟังน้องกันหน่อยค่ะ
จะเรียกว่าแฟนไหมก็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 คงคงไม่มั้งครับ เวลาเราคุยกับใครแล้วเรารู้สึกดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีคำจำกัดความ เขารู้อยู่แล้วว่า เรียกแฟนหรือไม่เรียกแฟนมันไม่ได้มีผลนะถ้าเราชอบใครคือเราจะชอบคนนั้นคนเดียว ถ้าเราจะคุยกับเขาคนเดียวทำอะไรเราเราก็เราก็คิดถึงพ่อแม่เขาตลอด เราก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะมากเกินไปหรือไม่อยากจะอะไรอย่างนี้เกินไป ก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปดีที่สุด ผมว่าคุยกันแล้วแล้ว มันให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้
เอาเป็นว่าสถานะพี่ชินโสดไหมล่ะคะตอนนี้
ไม่โสด คือน้องเขาเป็นคนที่แบบ ความคิดค่อนข้างโตอ่ะ
นั่นแหละนะคะโอ้สาวๆก็ใจสลายกันไปเพียบเลย
นั่นแหละฮะ อ๋อนี่เลื้อยมากเลยนะชินเนี่ยคุณเอกราช
เขาเขาเต้นเขาไม่ได้เลื้อยอย่างนั้นนะพี่ยุทธ
ก็ แล้วพี่ไปพูดถึงอะไร
ไม่ไม่เดี๋ยวคนเข้าใจผิดนะพี่ขวัญ
เดี๋ยวคน เออเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าเลื้อนแบบอื่น
ไม่แต่เขาพูดเป็นผู้ใหญ่นะโอเค
เต้นคือการเต้นแบบเลื้อย
ใช
เอ่อเขาเต้นได้สุด
เขาเต้นแบบท่าเขาอะ